สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนะอยู่กับผมเฟเป้ภวินนะครับ ซึ่งวันนี้ เราอยู่กับในเกม Free Fire น่าจะ Free Fire วันนี้อัปเดตใหม่มาเพียบเลยนะครับนะ วันนี้ผมมาอัดในโน้ตบุ๊กแทน <laughs> มาอัดในโน้ตบุ๊กแทน นะครับนะ เดี๋ยวแป๊บนึงสักครู่นะครับนะ โอเคน่าจะได้แล้วมั้งครับ งั้นเรากดเริ่มกันเลย เดี๋ยว ลืมเปิดเสียง นี่ก็พอนะครับนะตัวละครผมจะเป็นอย่างนี้ไม่ได้เป็นอะไรนะครับ แล้วผมก็ชื่อเก่าชื่อใหม่ เพราะผมเป็นคนใหม่ไง ผมยังอยากจะ ลองมาเล่นในคอมบ้าง วันนี้ผมจะมาเล่นในโน้ตบุ๊ก มันเป็นโน้ตบุ๊กหรือคอมก็ช่างมันเถอะครับ วันนี้ อัปเดตมาเพียบเลยครับ ทั้งฉากหลังมีอะไรมาเยอะเลย นี่ก็มีร้านค้า ผมลืมบอกเลยครับ นี่ ตอนนี้ มันมีชุดหลายชุดเลยเนี่ย นี่ ลูกซองเป็นลูกซอง ลูกซองแบบอะไรเนี่ยแต่ผมจน เนี่ย ชมก็กดไลค์ให้ผมก่อนเนี่ย ชมก็ต้องกด ไลค์ให้ผมสัก50ไลค์ก็พอ ผมจะมาสุ่มชมหมุนแต่นี่ผมมีนะ ผมไม่ได้จะมาหมุนโชว์ผมมีเฉย เนี่ยอันนี้แค่ผมมีเฉย เดี๋ยว ไม่ใช่ ไม่เอา เดี๋ยวนะ อ๋ออันนี้ครับนี้ไม่ได้ ก็ไม่ได้เหมือนกันเนาะ โอเคเดี๋ยว กิจกรรมนี้ก็อัปเดตเข้ามาใหม่ครับนะ ผมสนับสนุนเพื่อน พอสนับสนุนเพื่อนนะครับมันก็จะได้เงินมา100นะครับนะแต่ผมมีแค่เพื่อนคนเดียวถ้ามีหลายคนคือจะได้ เงินมา100แบบเต็มเลยครับนี่ แล้วก็สอนครับนะ ยังไง เนี่ยบวกมาอย่างเงี้ย มาอย่างนี้เลยผมก็ไม่รู้แหละ น่าจะแค่นี้แหละมั้ง แล้วก็ตรงนี้ผมรับรางวัลก่อนนะครับ ผมก็ยัง ทำอะไรไม่ค่อยเก่งหรอก เดี๋ยวรับทั้งหมดไปเลย ลืมสังเกตปุ่ม ตอนนี้ การควบคุม อ๋อไม่มีอะไรครับ แล้วก็อาวุธมันมีใหม่แล้ว นี่ปืนนี้ ปืนอะไร skin ปืนอย่าง นี่เนี่ยผมซื้อ skin ปืนมาด้วย แล้วปืนก็มี แบบใหม่ด้วยนะ นะ ปืนนี้มันใส่ได้กี่ชั่วโมง 23 ชั่วโมงอะผมถือไว้ก็ได้ ละครนี้ที่ผมรับมาก็รับมาได้จากอะไรก็ไม่รู้ ผมยังเลเวลต่ำมากเลยยังเล่นแบบหมดจากอันดับกับสีวิเศษอันดับยังไม่ได้เลยนะ ดูสิ นี่ผมลืมบอกอีกทีครับนี่ วันนี้ที่จริงมันมีโหมดใหม่นะหมาป่าเดียวดายแต่เมื่อวาน ครับ ผมไม่ได้อัด Free Fire เมื่อวานคือ Free Fire มันแบบอัปเดตพอดีครับ แล้วมันมีแบบเพิ่ม map ใหม่มา2 map ครับนะ แต่ตอนนี้ GM น่าจะเอามันออกไปแล้วแหละ แต่บอกว่าป่าเดียวดายก็ใหม่เหมือนกันนะครับนะ นี่ผมเลือกก่อนนะครับ มันจะมีได้แค่โซโล่กับคู่นะครับนะ ส่วนทีมก็ไม่ได้ครับ เพราะหมาป่าเดียวดายมันจะ คำว่าเดียวดายอ่ะ น่าจะเล่นเดี่ยวอยู่แล้วล่ะ แต่ผมจะเล่นคู่ มันสามารถเล่นคู่ได้ครับ ก็คือ2คนนั่นแหละ ผมจะมาเล่นคู่ให้ดูนะครับ แล้วผมก็ มีชื่อว่า555โดนหลอก